นี่คือเม็ดผักหวานนะครับ สดๆที่เราเก็บมาจากป่าเป็นเม็ดที่แก่จัดแล้วนะครับ เราก็ เอามาขั้นตอนการเหยียบนะครับ นี่เตรียมตัวเหยียบ การเหยียบต้องเหยียบใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับ แล้วเอาคนใส่รองเท้าบูทเหยียบนะครับ เพราะมันจะมียางที่มันคัน นี่ครับ มาดู เขาเหยียบแบบนี้นี่ครับ นี่คือเหยียบ น้ำหนักคนจะพอดีพอดีนะครับ แล้วก็ให้มันเสียดสีกับตะกร้า เหยียบอยู่ในน้ำตัวนี้ได้แล้วเราก็จะมา ผ่านขั้นตอนของการขัดให้สะอาดอีกทีหนึ่งโดยใช้เครื่องซักผ้านี้นะครับนี่ ดูพี่น้องให้เห็นนี่เป็นอย่างนี้ครับผม มีฝอยขัดนะครับ เพื่อให้มันสะอาด ก็จะได้เม็ด ผักหวานป่าออกมาแล้วเราต้องเอาเม็ดผักหวานนี้มาผึ่งนะครับ มาผึ่ง ลมผึ่งด้วยลม ก็จะได้เม็ดผักหวานที่พร้อมจะเอาไปปลูกนะครับ เม็ดผักหวานนี้ยิ่งใหม่ยิ่งสดก็ยิ่งอัตราการงอกสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าเอาไว้นาน ให้รีบเพาะลงดินเลยนะครับ นี่คือเม็ดที่เราขัดเรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยนะครับ สดๆเลย พร้อมที่จะเอาไปลงแปลงปลูกแล้ว ถ้าเราไม่ขัด ออกนะครับนี่ ถ้าเม็ดผักหวานที่มีเปลือกเคลือบอยู่นะครับ มันจะทำให้ มันไม่งอกนะครับ นี่เป็นธรรมชาติของเม็ดไม้ของต้นไม้ เพราะนั้นกระบวนการเอามาขัดเอามาเหยียบเอาเปลือกของเขาออกเนี่ย แล้วเอามาผึ่งให้สะอาดเนี่ยก็จะทำให้ไม่เกิดเชื้อรา แล้วก็ทำให้ เม็ดผักหวานป่านี้งอกได้ดี อันนี้เป็นวิธีการ ที่เราเรียนรู้มานะครับผม มาแบ่งปันมาแชร์กันครับพี่น้องก็ไปลองทดลองดูนะครับ เพราะว่าผักหวานป่านี้เป็นผักพื้นบ้านที่อายุยืนยาว ปลูกครั้งเดียวกินยาวเลย แล้วก็เป็นไม้ที่แข็งแรงนะครับ ชอบพี่เลี้ยงพวกไม้ป่า ไม่ว่าจะเป็นต้นแดงก็ขึ้นดีนะครับ ต้นตะขบต้นมะขามเทศ ต้นลำไย หรือต้นดอกแคนะครับ เขาจะชอบมาก เพราะฉะนั้น ถ้าปลูกผักหวานป่าอย่าลืมนะครับ มีไม้พี่เลี้ยงให้เขาด้วยจะดีมาก ส่วนพี่น้องถามว่าเม็ดแตกๆแบบนี้งอกไหมนะครับ นี่ครับเม็ดแตกๆแบบนี้ เราได้ทำงานทดลองแล้วนะครับ ว่าเม็ดแตกๆเนี่ย ถ้าใหม่ๆอย่างนี้ก็งอกเหมือนกันนะครับ ไม่มีปัญหา ขอให้พี่น้อง เอาไป เพาะเอาไปลงดินให้เร็ว ก็ไม่มีปัญหาครับงอกหมดครับผม ก็มาแบ่งปันกันครับ ขอบคุณครับ